มาต่อกับแมตช์ต่อไปของมัธ ศึกมัธยมระดับประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจจะเจอกับทีมอะไรแต่โค้ชบอกว่า คู่ต่อสู้ของเราทีมนี้เนี่ยมีการป้องกันที่แข็งแกร่งนำโดยกองหลังที่ชื่อว่าโซดะและก็โกที่ชื่อว่านากานิชินะครับ สรุปแล้วเป็นทีมที่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งนั่นเอง แสดงว่ามันไม่มี ไม่มีตัวบุกเลยเหรอ แต่ผมไม่ประมาทนะครับ ส่งคืนหลังไปก่อน ผมชอบจริงๆเพลงของนันคาสึ ตกให้ คิชิดะ คิชิดะส่งต่อไปให้เบอร์สิบเอ็ด คิสุกิ คิสุกิรับบอลและเลี้ยงต่อไป มีเบอร์สามเข้ามาประกบ คิสุกิ จะหลบการสไลด์ได้ไหมโอ้โหโดนเต็มๆเลย สมแล้วที่เป็นทีมที่มีการป้องกันที่แข็งแกร่ง คิชิดะกับอูราเบะ เข้ามา ป้องกันครับ อูราเบะไม่โดนสักคน วันทูเบอร์สามวันทูกับโซดะ ไม่มีใครประกบทางนั้นเลยครับ เบอร์สามส่งมาให้โซดะ โซดะยิงแล้วลูกยิงเลเซอร์ใบมีดโกนะ อิชิสกิ แตะบอลได้นิดหน่อย โอ้ย โดนนำไปจนได้ ลูกยิงเลเซอร์ใบมิโกนะครับ ตาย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  ห้ามโดนกองหลังเข้ามาสกัดเลยครับกองหลังเขาชัวร์มากๆเลย นี่ยังไม่ถึงโกลของ ของทีมศัตรูเลยนะครับผม แทรกกันไปที่เบอร์หก ส่งต่อไปให้ มิสกิ เอามิสกิเจอเบอร์สิบประกบครับ แต่มิสกิเราหลบเก่งอยู่แล้วลองหลบดู เบอร์สิบสไลด์โอ้ยขนาดมิสกิหลบเก่งนะครับยังโดนสไลด์ บอลมาตกที่คาซึกิคาซึกิ อยู่คนเดียวส่งต่อไปให้นิตะ เบอร์ห้ามาโอ้โหสกิดบอลนิดหน่อย บอลมาตกที่นิตะครับ นิตะกระโดดมง โกยังต่อยมาได้นะครับนิชิต่อยมาได้ครับ ส่งไปที่เบอร์หก บอลอยู่สูงไม่มีใครประกบโอ้โหถ้าผมปล่อยไหลนี่ก็ จะตกไปที่เบอร์ห้านะครับ จับบอลก่อนแล้วกัน เอาไงดีเนี่ยยิงก็ไม่แรงคนนี้เอ้ากดผิด อูราเบะไปยิงครับ โอ้โหติดหนึบเลย เบอร์เจ็ดจับบอล อูราเบะเข้ามาประกบ มิสกิ ทีมเรา จะ ตัดบอลไม่ค่อยได้เลยนะ นากายามะ สไลด์ โอ้โหเบอร์สิบเอ็ดหลบได้ เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับ ทากาซึกิ ผ่านไปแล้ว เบอร์เก้าส่งต่อ ให้เบอร์ห้า มันมันส่งกลับมาทำไมเนี่ย เบอร์ห้าส่งให้เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดส่งไปให้โซดะ โซดะปะทะกับโมริสกิครับ โมริสกิกระโดดเข้าไป ฟาวครับ โอ้ย เอ้า คือ โดนลูกโทษครับ โคตรสวยครับ เอาไงเนี่ยกลางซ้ายขวาเอาไงดีครับ ซ้ายแล้วกัน เอ้ยโอ้ยถูกทางครับ ปาฏิหาริย์มีจริง รีบวันทูหนีออกมาก่อน ไปครับไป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  เวลาก็ลดลงเรื่อยๆ ส่งไปที่เบอร์เก้ามิสกิเราวิ่งช้าเหลือเกิน นิตะอยู่คนเดียวกระโดดวอลเล่ฟันคอน มันต้องใช้ท่าไม้ตายถึงจะเข้า เสมอแล้วครับ ฟึบ นิตะ กับมิสกิครับนิตะสไลด์ เบอร์แปดหลบได้ มิสกิเข้าไปตัดบอลเบอร์แปดก็หลบได้อีก เบอร์แปดส่งไปที่อูราเบะตัดบอลพลาด มาที่โซดา โซดายิงครับลูกเตะใบมีดโกน มีใครขวางบ้างอิชิสกิพลาดครับ ไม่มีใครโดนเลยแย่แล้ว โอ้ยอุ้ยค่ะเสาช่วยไว้ครับ โอ้ย ยังครับบอลยังไม่ตายครับ บอลยังไม่ตายครับ ต้อง แย่งบอลกัน โอ้ยเบอร์สิบเอ็ด ได้บอลกระเด็นไปที่นากายามะ โชคยังเข้าข้างครับ รีบส่งมาให้เบอร์เจ็ดก่อนทากิ ทากิได้บอลทากิ เลี้ยงหลบเบอร์สองก่อน ลงครับตอนนี้ ในเขตโทษมีสองคน มิสกิกับนิตะ เดี๋ยวผมส่งให้เบอร์หกก่อน เพื่อดึงเกมนะครับ ส่งไปให้เบอร์สิบครับ มิสกิ มีเบอร์ห้าเข้ามาประกบ ปล่อยไหลก็ไม่ได้มิสกิกระโดดจักรยานอากาศ ตอนนี้ล่ะ มิสกิบอกว่าตอนนี้ล่ะ โอ้โหเซฟได้ครับไม่ธรรมดาจริง มิสกิแก้ตัวจากลูกมุมเลยยิงเข้ามา ยังต่อยออกมาได้ครับนากานิชิ นากายามะได้บอล นากายามะได้บอล ส่งต่อมาให้เบอร์เจ็ด ทากิ โอ้ยเจอลุมครับ แต่ก็ต้องเสี่ยงยิง เจอลุมสองคน เป็นไงบ้าง เบอร์ห้าเคลียร์บอลไปได้บอลกระเด็นตกไปที่เบอร์สอง เบอร์สองส่งต่อไปให้ ไปให้ เบอร์เก้าครับ กรรมการมองเวลาแล้วมองนาฬิกาแล้ว เดียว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 เบอร์เก้าส่งไปให้ โซดา อันตรายแล้วครับอันตรายแล้วโอ้โหยิงจากครึ่งสนาม ตาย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  โอ้ยโอ้โหเสียตอนทดเวลา ส่งมาที่ทากิ ส่งไปให้นิตะ รู้ไหมรู้ใช่ไหมครับว่าผมทำอะไรผมจะลองเสี่ยงยิงลูกฟันคอนครับ อ๋อ ไปเลยฟันคอน โอ้โหเบอร์แปดแตะ โอ้ย โอ้โหติดหนึบเลยครับ โอ้ย ยังไม่หมดเวลาอีก อีซาว่า ทำฟาวเลย หมดเวลาครับแมตช์นี้ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้ย กองไอ้ครึ่งหลังเอาไงดีครับเนี่ย อืม โดนวันทูมิสกิตัดบอล เยี่ยมครับมาที่นิตะ นิตะนิตะ นิตะ ยิงเนี่ย ลูกยิงฟันคอน โอ้โห มันจะเหนียวอะไรนักหนานี้ ทากิยิง โอ้ยหนึบเลย สุดยอดจริงๆการป้องกันของทีมนี้สมกับที่โค้ชได้เตือนเรานะ เบอร์เก้าส่งไปให้ใครเนี่ย วันทู โอ้เบอร์เก้ายิงครับ ยิงดื้อๆอย่างนี้เลย เออต่อยเซฟบ้างโมริสกิ โซดะส่งมาจากลูกมุมครับเบอร์เก้า เบอร์เก้าเจอสามคน เคลียร์ พุ่งไปเคลียร์บอลให้หมด อิชิสกิทากาซึกิอุระเบะ บอลกระเด็นออกไป กระเด็นมาที่ทากิ ทากิเจอประกบสองคน ทากิ โอ้ย อยู่ในเขตโทษกันหมดเลยครับ ทากิส่งให้เบอร์สิบเอ็ด บอลกระเด็นครับไปที่โซดาโอ้ยเข้าใครไม่เข้ามาเข้าโซดา นั่นไง ทากาซึกิแตะบอลได้นิดหน่อย โอ้ยต่อยได้ไม่น่าเชื่อครับ บอลยังไม่ตายมาตกมาที่เบอร์แปด ช่วยกันเคลียร์บอล อิซาวะกับมิสกิ บอลกระเด็นออกไป มาตกที่เบอร์สิบเอ็ดบอลยังไม่ตาย โมริสกิโกของเราครับ โกของเราเข้าไปแย่งบอล อุ้ยเจอวอลเล่ โอ้ ตาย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 โดนนำสองลูก คือผู้รักษาประตูทีมนี้นี่คือเราไปยิงดื้อๆนี่ไม่ได้นะครับต้อง ต้องใช้เทคนิคพอสมควร อืม ทากิ โอ้โหมิสกิโดนประกบแจเลยครับ ทากิวันทูกับนิตะ ส่งไปให้มิสกิครับ โอ้โหโดนประกบสองคน มิสกิเอ้ามีท่าใหม่ครับ กระโดดวอลเลย์บอล ท่าวอลเลย์บอลกลางอากาศ อือหือ โอ้โห ไม่รู้จะยิงได้กี่ลูกนะครับท่านี้ ตีตื้นครับ ปัญหาคือเราจะแย่งบอลกลับมาได้ยังไง อิชิสกิอื้อหือ โอ้โหโล่งๆเลยครับไม่มีใครช่วยเลย อูราเบะอูราเบะแตะบอลได้นิดหน่อย มาที่เบอร์เก้า เบอร์เก้าส่งไปให้เบอร์สิบเอ็ดครับ เบอร์สิบเอ็ดวอลเล่มาแล้ว โมริสกิ อุ้ยยังมี sweeper ครับ sweeper เราทำดีมาก โห เอาไงเนี่ยเคลียร์บอลไปก่อน เคลียร์บอลครับ บอลกระเด็นไปไหนไปที่นิตะ นิตะแรงไม่ค่อยมีครับขอส่งให้เบอร์สิบเอ็ดดีกว่า ส่งไปให้คิสกิ คิสกิล็อกหลบเบอร์สาม คิสกิ วันทูกันนิตะ เลี้ยงออกมา รอมิสกิครับ ส่งให้มิสกิ บอลอยู่ระดับวอลเล่ได้พอดีครับ รออีกลองอีกทีนะ อืมถ้ากระโดดวอลเล่บอลกลางอากาศ อือหือ เสมอแล้วครับ เหนื่อยมากครับสู้แมตช์นี้ โซดะ ทุกคนช่วยกันป้องกัน นิตะกับมิสกิครับ ฟาว เบอร์สิบส่งมาให้เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ดส่งไป อิชิสกิตัดบอล เยี่ยมครับอิชิสกิเยี่ยมเลยสมกับเป็นกองหลัง ที่ถึงแม้จะทะเลนแต่ ถือว่า เยี่ยมยอดครับ โอกาสเดียวตอนนี้ครับผมผมต้อง ต้องถ่วงเวลาแล้วยิงลูกนี้ให้เข้าครับ อย่าลืมว่าเกมนี้เสมอแพ้นะครับผม ผมรอมิสกิครับเบอร์สิบ ส่งมาให้เบอร์สิบเอ็ด อุ๊บ ส่งไปให้ เบอร์สิบเลยแล้วกันผมก็ไม่รู้ว่าจะพอที่จะยิงหรือเปล่า โกออกมาครับนากานิชิ โกออกมานี่ยิงไม่น่าจะได้นะครับผมปล่อยไหลน่าจะถึงเบอร์เจ็ดนะลองปล่อยไหลดู นั่นไง มิสกิปล่อยไหลครับ นากานิชิโดนหลอก อยู่ที่ว่าบอลจะมาอยู่ที่ทากิและยิงได้หรือเปล่า ตอนนี้ผู้บรรยายบอกว่าตอนนี้โกโล่งแล้วนะครับอยู่ที่ว่าทากิจะยิงได้หรือเปล่า ทากิวอลเล่ครับ โอ้โหโดนโซดาเข้ามาป้องกันได้ บอลยังไม่ตายครับอยู่ที่นิตะ โซดาก็เข้ามาสกัด ตอนนี้โกก็ยังเปิดอยู่นะครับ โอ้โหใช้ท่าฟันคอนก็ยิงไม่ได้ครับแรงไม่พอยิงธรรมดาก็พอ นิตะกับโซดา นิตะยิงโซดา เรียบร้อยโซดาป้องกันไว้ไม่ได้หรอก ถือว่าเป็นการป้องกันที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับยอมรับเลย แต่บอลยังไม่จบครับเราต้องป้องกันอย่างสุดฝีมือกับเวลานาทีเศษและรวมทดเวลา เบอร์เจ็ด คิสกิ คิสกิ กรรมการทดเวลาแล้วครับ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะทำไมจอมืด เฮ้ยเกมแฮงครับ เดี๋ยวนะเกมมันแฮงครับ เดี๋ยวนะเกมมันแฮง เออทำไมยังไม่หมดเวลาที่คือตอนนี้ผมไม่เห็นอะไรสักอย่างแล้วเกมมันแฮงครับ ลุ้นให้หมดเวลาอย่างเดียวครับผม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ยอิชิสกิบอลมันตกที่ทากิ อันนี้คือผมไม่เห็นอะไรสักอย่างแล้ว เลี้ยงอย่างเดียวครับเลี้ยงอย่างเดียวให้หมดเวลา เลี้ยงอย่างเดียวเลี้ยงอย่างเดียว หมดเวลา ชนะแบบงงๆครับ เอาเป็นว่าเกมนี้จบแค่นี้ที่เกมแฮงๆนะฮะ มาเจอกันต่อไปแมตช์ที่สี่ครับผม